สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นกหน้าผ้าแซ่บก็มาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะสิพาพี่น้องมากินป่นปลาหนึ่งเห็ดตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะตอนเฮาก็มานึ่งเห็ดกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะนกหน้าก็มาตั้งแต่ตลาดเช้าๆค่ะสินึ่งเห็ดเนาะค่ะเนาะนึ่งเห็ดนกหน้าก็มักเห็ดนางฟ้านะคะมันแซ่บเฮาก็ ก่อนที่จะนึ่งเนาะค่ะพี่น้องก็ห้อยอันห้อยหัวขิงไข่ห้อยใบบักกูดนะคะมันหอม นึ่งกินก็ป่นเฮาเนาะค่ะเนาะ นึ่งกินก็ตำบักหุ่งจ้ำแจ่วนี่ก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องนี่ หน้าก็สิหนึ่งมีแต่ดอกใหญ่ๆบ่ฉีกหรอกค่ะแซ่บๆเฮ็ดนางฟ้าก็มาตั้งแต่โลกมันใหม่ๆล่ะเขาเจ้าเก็บมาน้องหน้าก็ไปลัดเอาตลาดเช้า แต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้อาจสิบ่ได้ป่นให้เบิ่งเพราะนกหน้าป่นแต่เด็กๆพุ่นมันบ่มีแสง ฟ้าวแห้งเนาะค่ะเนาะก็สิตำแต่บักหุ่งกับหนึ่งเฮ็ดนี่หนึ่งเฮ็ดก็สินึ่งใส่หม้อในซึ่งไว้นี่ล่ะค่ะ ปิดฝาไว้สิกินร้อนๆไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเอาปิดฝาให้มันสุก ปิดฝาดีเดี๋ยวก่อนฝาก็บ่ลงแล้วพอ ในกระดาษเสียนั่นหนึ่งเฮ็ดอยู่นกหน้าก็สิสับบักหุ่งเฮาจังมาพ้อกันตอนตำหุ่งตอนกินเนาะค่ะพี่น้องถาเจ้าคู่ค่ะ ซองโคกเลยเด้อพ่อนี่เด้อค่ะต่อไปอันพ่อเบิ่งเบิ่งซึ่งแน่นี่เฮ็ดสุกแล้วค่ะพี่น้องจักสิบห้านาทีมันก็สุกแล้วค่ะเฮ็ดเฮานะคะหอมเลยค่ะเฮ็ดสุกแล้วนะคะพร้อมกินแล้วนกหน้าก็สิตำบักหุ่งเลยค่ะบักพริกคักค่ะพี่น้องนี่ ซาวห้าเม็ดบักพริกสดอีกค่ะ บีบน้ำบักนาวลงไปก่อนเนาะค่ะเนาะนกหน้าก็สิตำบักหุ่งถาเลย มันสุกแล้วล่ะหิวข้าวค่ะสวยแล้วมื้อนี้ บักนาวคักๆกันนะ นะคะบักเขือเทศตามลงไปค่ะ เขือเทศเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่เฮาค่ะ โอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ทั้งบ้านฝนตกบ่เนาะค่ะพี่น้องโอ้รุดละพอเอ้ยเอาใหม่ก็ได้อันนั้น ทั้งพี่น่ะฝนตกบ่มื้อค่ะเมื่อวานเดี๋ยวบ่ได้มาพ้อกันค่ะ เอามาใกล้ๆแล้วพ่อบ่ต้องไปไกล มาซูมโคกเฮาโลดค่ะ น้องหน้าก็สิใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะต้มสุกยี่ห้อใดก็ได้ใส่สูตรตำกับแกงน้ำกันเลยค่ะ น้ำปลานิดนึง อ่า ตามด้วยชูรสนะคะเนาะใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่เฮา นะคะแซ่บมากแซ่บหน่อยหรือไผบ่ใส่ก็ได้ค่ะพี่น้อง แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ตำให้มันเข้ากันก่อน สุกเด้อพอเด้อ อืมเป็นตาแซ่บแฮง ฟังเสียงตำเลยค่ะ อันนี้นกหน้าตำซ้ำได้ส่วนหนึ่งนี่ค่ะ อันลูกเต้าแฟนมันก็กินเขาแล้วล่ะนกหน้าก็สิบ่ตำหลายตำนี่ล่ะค่ะ มันสวยแล้วเนาะ นกหน้าอันเฮ็ดตั้งแต่เด็กๆพุ่นเพิ่นก็พากันกิน ค่ะ โอ้ย ตำให้มันเข้ากันค่ะค่ะพี่น้อง ให้มันเข้ากันก่อนค่ะเฮาจังซิมนกหน้าสิมักให้มันเข้าๆกันซะก่อน มาซิมเนาะค่ะเนาะใส่ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อ น้ำปลาร้านิดนึง เรียบร้อยเลยค่ะ สมได้ใจอีหลี นาวอยู่สวนเฮานี่ล่ะค่ะมื้อนี้ลองใส่อะไรเมล็ดเบิ่งมันหอมอีหลีตัวละ บักนาวมีหลายสายพันธุ์ค่ะพี่น้อง ไผอยู่ไกลก็มาเอาไปกินได้เด้อค่ะมาหานกนาโลดทักมาเลยค่ะ อ่าเป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเฮาก็ไปกินกันเลยค่ะพี่น้องแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะต่อไปเฮาก็มากินกันเลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นกนาป่นปลาตั้งแต่เด็กๆคุณค่ะหิวข้าววันนี้ที่มันเดึกแห้งแสงมันบ่ได้ค่ะพี่น้องก็เลยสิตำบักหุ่งแต่กับหนึ่งเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะค่ะ อันก่อนสิกินก็ฝากกดกดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามให้นกนานี่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเพิ่นเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นกนาก็ประทับใจหลายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นกนาสิพาพี่น้องกินตำบักหุ่งนะคะ ป่นปลานะคะป่นปลา ป่นปลาดุกค่ะพี่น้องนกนามีปลาดุกก็เลยป่นปลาดุกมื้อเช้านี้ ป่นปลาดุกนะคะ บ่ได้ป่นให้เบิ่งซ้ำ หนึ่งเฮ็ดเฮ็ดย่างฟ้ายังหอนๆอยู่ มามากินแล้วค่ะพี่น้อง ไอ้มากก็จะเอาสู่ฟ้าเลยมีผักกาดหิน แต่มาเมื่อเช้านี่ค่ะ สองมัดผักกาดหินผักกาดบ้านเฮา ถึงแล้วมันหิว แฟนมาจะคือกินข้าวสวยแท้ไปถ่ายกินข้าวนำพี่น้องไงแล้วท่าน ตำบักหุ่ง มาลาขี้นกค่ะพี่น้องจะหน่วยไง แจ่วไปหรอ เขาป่นปลาแซ่บขึ้นอย่างลองดู ตื่นข้าวมันไงโดดใช่ไหมน่าสวยป่นปลา มื้อนี้เอาโต๊ะ โต๊ะตัวนึงลืมเปลี่ยน อยู่ไกลนะพี่น้อง อยู่ไกลนี่เด้อค่ะเด้อ ผักชีลาว ไม่ได้ดอกกระเจียวไม่เอ่ยล่ะดอกกระเจียวอย่างบ่ลวกได้ค่ะกินสดๆโลดเนี่ยตุ้มๆหวานคือหยัง มาเฮ็ดนางฟ้าหนึ่งนะคะจิ้มข้าวเจียวก็แซ่บ ก็ตำบักหุ่งก็แซ่บค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งข้าวไม่ยากเลย มาลากขี้นก หอมป้อมกับป่นนะคะแซ่บ จุ๋ยกับป่นข้าวไม่ยากหรอก มาเอาช้อนกันช้อนสดป่น ก็ป่น วันหยุดมีเวลาเฮ็ดป่นค่ะ ไอ้สิมาเข้าสารมันก็สิโดนหมดค่ะ ไม่ก็อย่างนี้บ่เนาะ มะเขือเก็บมาเมื่อวานว่าสิเอาเข้าสากบ่ทันมื้อนี้กินใหม่ค่ะ อืมกรอบ มันบ่งหลายหลายพี่น้องต้นมะเขือง่ายจ้ะ ถ้าบ่งเต็ม ฮะ เพราะมันแสงจ้าผู้บ่จักมันเนี่ยก็เอาดอกฮะ <laughs> กินนอกบ้านจะได้บรรยากาศเนาะครับพี่น้อง จ้าฮะ ดอกง่ายๆโลดบ่ต้องสีก <laughs> ก้อยก็แซ่บเด้อเขาไปไว้ในคลิปที่นกหน้าก้อยเด้อค่ะ ก้อยเห็ดนางฟ้า ฮะ เอาขึ้นเหนียวซะเนาะมื้อนี้ มันบ่ขึ้นเนี่ยค่ะมันจะมันจะออกหอมหอม มันจะออกหอมหอมมันหวาน กินสดบ่นี่ ได้ฟิลกันหนึ่งอีกค่ะ อันนี้เพิ่งแม่ เก็บมากฝนตก จ้า เดี๋ยวสิว่าคลิปต่อไปนี่สิ เฮ็ดซุปผักเมกสู่พี่น้องกินด้วย เพิ่นกินซุปผักเมกนะคะ แซ่บคือหยังใช้ใช้หนังวัว ทุบดี ข้าวกินเดี๋ยวแสงมันสิก่อน <laughs> ผักขาค่ะนี่ผักขามันมีผักขานั่นเด้อพี่น้องเด้อ ผักขาเก็บมา ฝนตกแต่แห้งโป่งดีค่ะแห้งตัดแห้งแตก ผักขาเนี่ย ยื้อก่อนถึงมันเนาะ <laughs> ข้าวสากกระบุบกระบับพี่น้องค่ะ ขายเงิน ขายเงินบ้านเฮาข้ามชมก็ได้ ทั้งไก่ทั้งไก่มาเด้อค่ะพี่น้องมากินป่นปลา ตำบักหุ่งหนึ่งเห็ดน้ำนกหน้าเด้อ อ้าวสอนไม่ใช่อ่ะ เอาเขาไปแบบเก่า <laughs> สดปนกันค่ะ <laughs> อืม กากรด ปนเองกินเองแซ่บเอง กินกับมะระขี้นก มึงว่าจะบ่ขมบ่ นายจะขึ้นนิ่งเนี่ย คนบ่มักก็สิขมกับพี่น้องแต่ตรงหน้ามักกินขมๆนี่ล่ะ ผักกระจ้อนก็กินดิบเหมือนกันค่ะ มันปลาใส่หัวหอมนำ อืมกรอบดีครับ คือไม่ไม่น้ำร่วงเขามันกรอบ ผักกระไรคือเก่าค่ะมึง น่ามากินผัก สายผักเข้ามาพอกันแล้วค่ะพี่น้อง ใครกินบ่มากินผักมาหาน้องหน้าเลย สุภาพกิน อืมผักฝีมือเขา <laughs> ง่ายๆพอ คำเขาเนี่ย อ๋อมันเหนียวมันปั่นอะไรมัน <laughs> เอาข้ามหน่อยๆไปก่อนแล้วค่ะเนาะ ผักกาดนี่ ผักเจียว หอมแซ่บ ปนปน มาขึ้นดังเลยผักกาดมาหั่น เดี๋ยวแห้ง มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้องสิตกแล้วนกนาก็จะมาฝ่าวหลาย ลูกว่าแม่ไม่อัดคลิปวันนี้วันหยุด อาจจะลูกบังฝ่าฝนกัน ผักไป ป่นปลากับผักเมฆค่ะแซ่บ ผู้ใดมีป่นปลาทูก็ได้ ปลาทูปลาคอปลาดุกได้เบิดค่ะ ป่นกบก็ได้เนาะถ้าผู้ใดกินเนาะ หากินยากอยู่นี่ค่ะ น่าก็กินอยู่น่าที่กิน ตามสะดวกเฮา เริ่มเผ็ดแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเผ็ดเจอตำหุ่งอ้าวมันกระเบื้องอืม มันตอมดอกไม้แท้เนี่ย มันแสงเขาแล้วมันพี่น้องเอ้ย เริ่มแดดออกแล้ว น่ากินข้าวสวยเกือบพอสิบโมงแล้วค่ะ ปิดเขาก็ได้ค่ะเด้อกินหลายหรอก อืม กินเห็ด แล้วก็มาหุ้ง งาเริ่มมากแล้วค่ะ ขี้นก อืม เริ่มแก่จะมาแซ่บเลย อืม เป็นมันก็ สดด น่าเห็ดป่นเห็ดหลาย เห็ดเพื่อสดกินเด็ด ต้มปลาป่นใส่บักแข้งหน่อยนึง ต้มบักพริกอ่อนลงไปเลย ต้มหนึ่งเห็ดลำหงโอ้ย หาไปตะข้านกับบ่ปานค่ะพี่น้อง อืม ดอกใหญ่โพดตัวละ <laughs> มันจังได้ฟิวแล้วกันเนาะ ค่ะ ครับพี่ พี่ดาว ดอกผักกาดกระจอดบอกเพิ่นว่า มันทดแทบ ง่าบ่ค่อยมักลวกค่ะ ซื้อมาอย่างนี้ดีแล้วก็กินโลด แซ่บคือกัน อืม <laughs> คำใหญ่โพด <laughs> แซ่บหลาย ไปเฮ็ดกินมั้งนะคะพี่น้อง กินเล่นก็ได้บ่กินข้าวเหนียวก็ได้ เงินเพราะว่าเขาบ่ได้หนักข้าวเหนียวเด้อ เอาเป็นหยังค่ะ อืม ตำหุ่งหนึ่งเฮ็ดป่นปลา ง่ายๆแซ่บค่ะ ง่ายก็เริ่มอิ่มแน่แล้วล่ะ บ่กินแล้วล่ะข้าวเหนียวจะกินผักนี่ล่ะครับ ตาบอกฮุงเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้านกนาสิพาพี่น้องกินหยังกะมาเบิ่งต่อเด้อค่ะเด้อซอยกดไลค์กดแชร์ให้นกนาแหน่ถ้าผู้ใดตามนกนาแล้วก็ได้ยอดวิวนกนาก็น้อยหน่อยค่ะพี่น้องนกนาก็จะชูต่อไปค่ะ กดจะข้ามกันค่ะคลิปนี้นกนาก็เถอะเอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ